กรี๊ดสนั่น ลิซ่าลลิษาเตรียมเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้แฟนคลับชาวไทยในงานนอสุดพิเศษที่ทุกคนรอคอยกับ DENTISTE Presents Lisa Fan Meetup in Asia 2024 Bangkok ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ลิซ่าจะได้พบกับแฟน ๆ ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในปีนี้ พร้อมกับงาน After Party สุด Exclusive ที่จะสร้างความประทับใจให้แฟน ๆ ได้ใกล้ชิดกับศิลปินในดวงใจมากขึ้น งานนี้ถือว่าเป็นการกลับมาที่สุดพิเศษของลิซ่าหลังจากสร้างชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก ซึ่งการจัดงานครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นะ ไบเทคไลฟ์บางนาเตรียมพบกับกิจกรรมสุดพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนพร้อมลุ้นรับสิทธิ์สุด Exclusive ที่จะทำให้แฟน ๆ ได้ใกล้ชิดลิซ่ามากกว่าที่เคย เดนทิสเต้แบรนด์ชั้นนำที่ให้การสนับสนุนงานครั้งนี้ได้ร่วมมือกับลิซ่าซึ่งเป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์มาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เพื่อจัดงาน fan meetup ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยการสนับสนุนครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่มีรอยยิ้มที่มั่นใจและดูแลสุขภาพช่องปากของตนเองนอกจากงานแฟนมีตแล้วแฟนคลับยังจะได้สนุกต่อกับงาน DENTISTE X Lisa Exclusive After Party ที่จะมีกิจกรรมพิเศษมากมาย ซึ่งถูกจัดขึ้นเฉพาะแฟนคลับที่ได้รับเลือกเท่านั้น สำหรับงานแฟนมีตครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การพบปะพูดคุยธรรมดา แต่ยังมีการแสดงพิเศษและช่วงเวลาที่ลิซ่าจะได้แชร์ประสบการณ์และแรงบันดาลใจในชีวิตการทำงานพร้อมการแสดงที่ถูกเตรียมมาเพื่อให้แฟนๆ ได้รับความสุขอย่างเต็มที่ในงาน After Party แฟนๆ ที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับลิซ่าแบบไม่เคยมีมาก่อนโดยเฉพาะผู้โชคดี 10 คนที่เป็น Top Spender จากการสะสมยอดซื้อผลิตภัณฑ์เดนทิสเต้จะได้รับสิทธิพิเศษในการถ่ายรูปตัวตัวพร้อมลายเซ็นสดจากลิซ่านอกจากนี้ยังมี VVIP BOX Set และ VIP BOX Set สุดพิเศษสำหรับแฟน ๆ ที่อยากได้ของที่ระลึกเฉพาะงานนี้เท่านั้น การเข้าร่วมงานแฟนมีดับและ After Party นั้นจะเปิดโอกาสให้แฟน ๆ ได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายที่เดนทิสเต้เตรียมไว้โดยการสะสมยอดซื้อผลิตภัณฑ์และการจับฉลากผ่านช่องทางการจำหน่ายทั้งออนไลน์และร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปโดยเดนทิสเต้ได้วางแผนกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับลิซ่ามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการสะสมยอดซื้อเพื่อเป็นหนึ่งใน Top Spenders หรือการจับฉลากรับบัตรเข้าร่วมงานแฟนมีตและ After Party ลิซ่าลลิษามโนบาลได้กล่าวถึงการกลับมาในครั้งนี้ว่าลิซ่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่จะได้พบกับแฟนๆ ชาวไทยอีกครั้งค่ะครั้งนี้จะพิเศษกว่าที่ผ่านมา เพราะเรามีทั้งงานแฟนมีดับและ After Party ที่จะทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นหวังว่าทุกคนจะชอบและสนุกกับสิ่งที่ลิซ่าและเดนทิสเต้เตรียมไว้ให้ นอกจากนี้ดรแสงสุขพิทยานุกุล กรรมการผู้จัดการของบริษัทสยามเฮลท์กรุ๊ปจำกัดยังได้กล่าวว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำงานร่วมกับลิซ่ามาอย่างต่อเนื่องเพราะลิซ่าเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อแบรนด์และสามารถเชื่อมต่อกับคนรุ่นใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบการจัดงานแฟนมีดักครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนลิซ่าและแฟนคลับของเธอให้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และเราเชื่อว่างานนี้จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆชาวไทยอย่างแน่นอน งานนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการสร้างความทรงจำที่ดีให้กับแฟน ๆ ของลิซ่า แต่ยังเป็นโอกาสที่เดนทิสเต้จะสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ในระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นความร่วมมือที่สำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยและผลิตภัณฑ์ของไทยเป็นที่รู้จักในเวทีโลกอีกด้วย